ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองนะ ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงกันวันนี้เราก็จะมาดูดวงเสี่ยงทาย random ไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับในหัวข้อเบาๆสบายๆดูเพลินๆไม่มีพิษมีภัยดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับนะในหัวข้อที่ว่าความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเออวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับโดยวันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับนะการ random นี้ผมจะใช้ไพ่หนึ่งหรือสองสำรับโดยประมาณแล้วแต่ความเหมาะสมของหัวข้อซึ่งวันนี้จะใช้หนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับนะมาเสี่ยงทายกันเลยนะครับผมทำนายไพ่ไปตามแนวทางสากลนิยมนะครับตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆและนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับนะ โอเควันนี้นะมาเสี่ยงทายกันคุณได้ไพ่ โอ้เก้าไม้เท้า Nine of Wands ใบนี้มาคุณไม่ต้องกลัวนะครับ Nine of Wands เก้าไม้เท้าเป็นไพ่มิดีมิร้ายจะว่าเสียก็ไม่ใช่จะว่าดีก็ไม่เชิงเขาบ่งบอกว่าตอนนี้คุณเหนื่อยอยู่หรือเปล่าเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าต้องใช้คำนี้เลยว่าเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าเพราะบางท่านนะบางท่าน บางท่านแบกภาระที่เกินความจำเป็นเออภาระของคนอื่นหรือเป็นเรื่องตกกระไดพลอยโจรที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องโดยที่ไม่ได้อยากจะยุ่งด้วยแต่คนอื่นโยนปัญหามาให้แบบนี้เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้ขึ้นอยู่หรือไม่ลองทบทวนดีๆนะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องวุ่นๆของคนอื่นอยากให้ถอยออกมาหรือปล่อยวางให้ได้เท่าที่จะทำได้ถ้ายังวางไม่ได้อดทนทำไปก่อนแต่ถ้าวางได้วางเลยถ้าถอยได้ถอยเลยเพราะใบนี้เขาบอกว่าคุณเหนื่อยเกินความจำเป็นเหนื่อยในเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเองอะไรแบบนี้ลองทบทวนดูนะครับนะโอเคไปกันต่อนะครับ ความโชคดีของคุณที่จะเกิดขึ้นนะความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดกับคุณนะความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดกับคุณถ้าคุณวางภาระได้ผมว่าอะไรๆจะดีขึ้นนะ <laughs> ไม่ทันขาดคำไพ่รู้ใจเรามากเป๊ะเลย ถ้าคุณวางภาระที่ไม่จำเป็นได้ภาระของคนอื่นอะไรแบบนี้ที่เขาโยนมาให้คุณนะ อยู่ด้วยความสุขสงบคุณจะสบายมากขึ้นมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น The Hermit การอยู่กับตัวเองการพักผ่อนสงบสงบนะการอยู่เงียบๆปลีกวิเวกแม้แต่การปฏิบัติธรรมบางท่านที่มีเวลามีความพร้อมสามารถไปปฏิบัติธรรมได้ถ้าต้องการหรือการปฏิบัติธรรมนี้จะทำที่บ้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปวัดหรือสถานปฏิบัติธรรมไปเคร่งเครียดอะไรมากมายเอาเป็นว่าตามกำลังศรัทธาถ้าชอบคร่ำเคร่งเคร่งเครียดก็จัดไปแต่ถ้าชอบแบบสบายๆก็ทำสบายๆอยู่ที่บ้านก็ได้ การปฏิบัติธรรมทำได้ในทุกอิริยาบถขอให้ใจสงบเป็นใช้ได้นะครับ วิธีการอาจจะต่างกันไปแต่เป้าหมายเดียวกันคือความสงบทางใจลองดูโอเคไปกันต่อนะครับ แล้วราศีกันก็เด่นนะ The Hermit นะอ่าแต่ดูได้ทุกราศีแหละ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับนะ แล้วก็ โอ้ The Empress ดวงดี มีผู้อุปถัมภ์อ่าเป็นดวงของคนที่มีความเพียบพร้อมอย่างแรกนะ การอุปถัมภ์นี่เราไม่ได้หมายถึงว่าจะมีคนมาเลี้ยงดูคุณ แต่จะมีการหยิบยื่นความช่วยเหลือดีๆ เข้ามาในส่วนที่คุณขาด อืมย้ำเสมอเลยว่าการอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร แต่การอุปถัมภ์นี้คือคุณต้องขยันขันแข็งด้วยตัวเองก่อน แล้วถ้าขาดเหลือสิ่งใดจึงจะมีผู้ใหญ่หรือใครก็ได้ที่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยคุณแบบนี้คือความหมายของอุปถัมภ์นะครับ ถ้าคุณผู้หญิงได้ใบนี้ คุณมีโอกาสเติบโตในแวดวงสังคมของคุณเป็นที่เชิดหน้าชูตายกย่องนะ มีโอกาสเข้าสังคมไฮโซ ถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้นารีอุปถัมภ์ชัดเจนมาก และย้ำเสมอเช่นกันว่านารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆให้ผู้หญิงเลี้ยง นารีอุปถัมภ์คือใช้ชีวิตตามปกติ แล้วมีดวงดีจากสุภาพสตรี มีโชคลาภจากสุภาพสตรี ติดต่อประสานงานกับสุภาพสตรีแล้วโชคดี อะไรแบบนี้นี่คือนารีอุปถัมภ์นะครับ โอเค ไปกันต่อเลยอ่าแล้วก็ พลังงานดีงามแล้ววันนี้ ถึงใบแรกจะดูเหนื่อย แต่ผมว่าคุณเหนื่อยเพราะธุระคนอื่น เหนื่อยเรื่องที่ไม่จำเป็นนะนะ ธุระคนอื่นโยนมาให้ แต่มี Hermit มี Empress คุณจะสบายขึ้น สบายขึ้นแน่นอน เด็กถือไม้เท้าอ่า Page of Wands กรณีที่คุณมีบุตรบริวาร แปลว่าบุตรบริวารพึ่งพาได้ในความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเติบโตได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงคุณเองจากเล็กไปใหญ่ทำจากน้อยไปมากอะไรแบบนี้นะครับและธาตุไฟก็เด่นนะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของคนที่มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้คิดค้นทำอะไรขึ้นมาซิที่ยังไม่เคยลองทำหรือลองทำแล้วยังไม่เกิดผลสำเร็จ ลองเอามาปัดฝุ่นทำใหม่มีโอกาสสำเร็จนะ แล้วก็อ่า โอ้โหเด็กถือเหรียญเด็กกับเด็กตามมาเลย ไม่ธรรมดา Page of Pentacle เมื่อกี้เด็กไม้เท้า อันนี้เด็กถือเหรียญตามออกมา บุตรบริวารให้โชคจริง ๆ ถ้ามีนะ แต่ถ้าไม่มีก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ ที่จะมีไอเดียดีๆ มีความคิดสร้างสรรค์ดีๆ เติบโตทำจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมากดังกล่าว คุณจะมีการเจริญเติบโตโดยลำดับประมาณนี้เลยธาตุไฟเด่นธาตุดินเด่นมาดูกันซิ ตามปกติเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่เราไม่เน้นมากเพราะว่าการการเสี่ยงทายสามารถจะดูธาตุใดราศีใดก็ได้นะครับ ดูได้ทุกธาตุทุกราศีแล้วก็เออ โอ้โหแปดเหรียญชัดเจนยิ่งกว่าชัด Eight of Pentacles ใบนี้คือความร่ำรวยจากความสามารถ ความมั่นคงจากความสามารถ การมีโชคดีในการงาน หมายความว่าอย่างไร หมายความว่ายิ่งขยันยิ่งรวย เออแปดเหรียญนี่ชัดเจนมาก ตามภาพเลยนะ ไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่เขาสื่อสารตรงๆตามภาพ อ่าในภาพคือคนขยันขันแข็งทำงาน และเงินที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหรียญที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยลำดับ ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่ายิ่งขยันยิ่งรวย อยู่เฉยๆจะไม่เกิดอะไรขึ้น ย้ำเลย แม้จะดวงดีโชคดีแค่ไหน แต่อยู่เฉยๆ โชคก็ไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้าให้คุณคว้าโดยง่าย แต่หมายความว่าดวงดีแล้วฟ้าเปิดทางสะดวกหยิบจับอะไรจะง่ายขึ้น โอกาสประสบความสำเร็จสูงขึ้น เออ นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าดวงดีนะครับ ดวงดีแล้วรีบปฏิบัติดีด้วยเลยนะ อย่าอยู่เฉยๆนะ โอเค ไปกันต่อนะครับ แล้วก็อืม พลังงานดีงามวันนี้ อืม ความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดกับคุณ ตามความเชื่อ ย้ำว่าตามความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ดวงดีแล้วต้องขยันขันแข็งด้วยนะ ความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดกับคุณ โอ้โห The Star กราบสาธุผมขอรับด้วยคนใบนี้มา The Star ความหมายแรก ถ้าคุณมีปัญหาใดๆ ปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไขอย่างถูกต้องถูกวิธีทันเวลา ถูกคนถูกที่ถูกเวลานี่คือความหมายที่หนึ่งของ The Star นะอะไรอะไรจะเข้าที่เข้าทางและความหมายที่สองคือ คุณมีโอกาสมีชื่อเสียง อืมไม่ธรรมดา การมีชื่อเสียงสมัยนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นดารานักแสดงนักร้องอะไรก็แล้วแต่ทุกอาชีพโด่งดังได้มีชื่อเสียงได้ ทุกวันนี้เราแทบทุกคนทุกท่านมีสื่อในมือนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เผยแพร่ความสามารถของคุณออกไปนะ บางท่านมีบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวความสามารถเด่นรูปร่างหน้าตาดี เผยแพร่ออกไปในทางที่ถูกที่ควร คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น มีผู้ติดตามมากขึ้น มีคนสนใจมากขึ้น และส่งผลดีต่องานของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนค้าคนขายนะ จะขายดิบขายดีมีลูกค้าตามมาจากโซเชียลตามมาจากสื่อใดๆก็แล้วแต่ที่คุณเผยแพร่ออกไปลองดูนะครับ ส่วนคนทำงานประจำก็จะได้ประโยชน์จากการสื่อสารไม่น้อยหน้าไปกว่ากัน ต่อให้คุณมีงานประจำแต่ถ้าคุณมีโลกส่วนตัวที่เผยแพร่เอาด้านดีๆออกไป เผยแพร่ความสามารถส่วนตัวคุณมีโอกาสก้าวหน้าไวขึ้น เพราะสมัยนี้หลายที่หลายองค์กรเขาก็พิจารณาคนจากการดูสื่อโซเชียลเช่นกันนะครับ ลองไปสังเกตดูได้นะ มีโอกาสเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะลองดู ถ้าใครทำสื่ออยู่แล้ว มีโอกาสมีผู้ติดตามมากขึ้น หลักพันหลักหมื่นหลักแสนได้เลย หรือจะหลักล้านก็ได้ในอนาคต ไม่ธรรมดาดวง The Star มาแล้ว แล้วก็ โอ้โห เป๊ะ Strength มาใบนี้ไพ่ผู้หญิงแกร่งกับสิงโตเชื่องๆที่ผมชอบมากอีกใบหนึ่ง ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย สิงโตพยศสิงโตดุร้ายอยู่ในอ้อมกอดของหญิงสาวยังเชื่องสนิทใจเลยหมายความว่าทุกปัญหาจะได้รับการแก้ไขเยียวยาดังกล่าวไปแล้วที่มี The Star เราตามมาด้วย Strength เราทำนายตามตำราสากลเลยว่า ปัญทุกปัญหาจะเกิดได้รับการแก้ไขเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายเอาอยู่พูดง่ายๆคุณเอาอยู่คุมสถานการณ์ได้อย่างอยู่หมัดหญิงแกร่งที่กอดสิงโตไว้แบบนี้คุณจะควบคุมทุกสถานการณ์ได้อย่างอยู่หมัดเผื่อใจไว้นิดหน่อยสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะปัจจัยใดควบคุมไม่ได้ปล่อยวางแต่ปัจจัยใดที่ควบคุมได้คุณจะเอาอยู่เออประมาณนี้เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายดีงามนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ ความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอืม ความโชคดีสุดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้โห The Devil อิ่มหนำสำราญทางโลกมาแน่นอน วันนี้มีทั้ง Hermit มีทั้ง Empress มีทั้ง The Star ไพ่ดีๆมากมายแล้วตามมาด้วย Devil คุณจะมีความอิ่มหนำสำราญทั้งทางโลกและทางธรรมอิ่มใจด้วยอิ่มท้องด้วยอิ่มกายก็ด้วยแต่เรียกง่ายๆว่าถ้าคุณมีความต้องการทางโลกใดๆคุณจะได้ตามวาสนาและตามความขยันขันแข็งการไขว่คว้าระมัดระวังเรื่องเดียว Devil นะใบนี้เป็นไพ่มีดีมีร้ายทำนายตามตรงต้องเตือนกันตรงๆว่าระวังความลุ่มหลงนะคนเรามีความสุขได้มีความอิ่มหนำสำราญได้แต่อย่าถึงขั้นลุ่มหลงนะเพราะถ้าลุ่มหลงเมื่อไหร่มันก็ชีวิตก็จะพลิกไปอีกด้านหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าบุญกุศลที่คุณทำมาจะทำให้คุณมีสติอยู่เสมอและใช้ Devil ในทางสร้างสรรค์เออในเชิงเสน่ห์เมตตามหานิยมก็ได้ใบนี้ไม่ธรรมดานะครับวันนี้มีทั้งฤาษีทั้งปีศาจทั้ง Hermit ทั้ง Devil คุณจะมีความสุขทั้งทางโลกทางธรรมเลยเออบริหารดีๆทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสีย โอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ พลังงานดีงามวันนี้ ความโชคดีสุดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณจากการเสี่ยงทายร่วมกันครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้ดูคลิปนี้นะครับ คนเป็นล้านๆคลิปเป็นล้านๆเราได้มาเจอกันนะ ตามความเชื่อนะมีบุญสัมพันธ์กัน แล้วก็โอ้โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้มาถูกทางมาถูกทางขอให้มุ่งมั่นขยันขันแข็งตั้งใจทำต่อไปดวงเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้วความโชคดีกำลังบังเกิดเกิดมา ตั้งใจทำให้เต็มที่อย่าท้อใจใบนี้บ่งบอกถึงการเดินหน้าแบบไม่รีบไม่ช้าแต่ไม่หยุดเน้นย้ำที่ความสม่ำเสมอเดินหน้าไม่รีบไม่ช้าไม่หยุดรอบคอบมีสตินะครับเน้นความสม่ำเสมอถ้าทำงานใดอยู่ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมออย่าทำทำหยุดหยุดให้มีความสม่ำเสมอย้ำเลยว่าทำอย่างสม่ำเสมอแล้วคุณจะได้ผลดีมากๆไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามโอเคมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ดีงามจริงๆมาลุ้นไปด้วยกัน เรื่องดวงชะตาเรื่องความเชื่อ มันอยู่ที่ศรัทธาส่วนหนึ่งศรัทธาแบบไม่งมงาย มีเหตุมีผลประกอบ ความเชื่อส่วนหนึ่งเหตุผลส่วนหนึ่ง โอ้โหอัศวินดาบ มีสองอัศวินเลย วันนี้สองเด็กสองอัศวินชัดเจนมากว่าคุณจะเติบโตโดยลำดับขั้นบางทีอาจจะคุณอาจจะใจร้อนบ้างก็ไม่เป็นไรขอให้รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาตามจังหวะเวลารีบเร่งบ้างก็ได้ในบางเวลาแต่ขอให้เน้นย้ำที่ความสม่ำเสมอดังกล่าวไปแล้วเรียกว่า จะรีบจะเร่งหรือจะปล่อยชิลก็ดูสถานการณ์หน้างานเป็นหลักนะครับนะยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ใช้คำนี้แล้วกันยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์แล้วความสำเร็จจะมาสู่คุณได้อย่างไม่ยากเย็นนักอืมย้ำเลยว่าความสำเร็จจะมาอย่างไม่ยากเย็นนัก ความสม่ำเสมอนะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างสม่ำเสมอและมีความยืดหยุ่นได้ด้วยนี่ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็ โอ้โหสี่เหรียญ Four of Pentacles ใครมี plan มีแผนอยากเก็บออมสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงนี้หรือจะเก็บเงินทำอะไรสักอย่างลงมือทำได้เลยเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับของการสร้างเนื้อสร้างตัวในบางท่านหรือท่านที่มีความสุขสบายอยู่แล้วแปลว่าคุณจะมีความสงบมากขึ้นหรือมีเงินมากขึ้นมีเงินออมมากขึ้นเพราะบางทีนะในบางท่านนะบางท่านที่เคยอาจจะอยากมีความอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้มากมายอยู่ๆคุณถึงจุดอิ่มตัวคุณจะรู้สึกระลึกได้ขึ้นมาว่าเออฉันพอแล้วฉันอิ่มแล้วทรัพย์สินที่มีอยู่ก็มากพอสมควรเก็บเงินไว้ดีกว่าหรือจะลงทุนในสิ่งที่มันอาจจะเป็นประโยชน์อะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับอะไรที่มันถูกกฎหมายถูกต้องหรือว่าจับต้องได้อย่างการลงทุนในทรัพย์สินอสังหาทองคำอะไรแบบนี้นะที่มันไม่เสี่ยงจนเกินไปอาจจะเก็บเป็นเงินเย็นไว้ก็ดีนะครับการออมเงินสำคัญในหลายๆท่านแล้วก็การสร้างเนื้อสร้างตัวในบางท่านก็ดีเช่นกันโอเค มาดูกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณเออความโชคดีมหาศาลความโชคดีสุดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้โหอัศวินถ้วยโอ้วันนี้อัศวินมาเยอะมากสามคนแล้วนะสามอัศวินและอัศวินถ้วยเมื่อกี้มีอัศวินดาบอัศวินไม้เท้าอัศวินถ้วยคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะนอกเหนือจากความที่คุณต้องลุยอะไรด้วยตัวเองการลุยเดี่ยวการฉายเดี่ยวการตั้งอกตั้งใจทำงานอย่างสม่ำเสมอดังกล่าวคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลืองานคุณหรือเข้ามาเป็นพันธมิตรเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาเป็นหุ้นส่วนที่ดีเป็น buddy ที่ดีหรือแม้แต่เป็นกองเชียร์ที่ดีที่ไว้ใจได้อะไรแบบนี้นะครับในความหมายเรื่องการงานส่วนความสัมพันธ์คุณมีโอกาสเจอคนถูกใจเข้ามาจีบเออเข้ามาจีบเลยอัศวินถ้วยเนี่ยเข้ามาจีบกันเห็นๆเลยเพียงแต่ว่าคุณจะรับไว้หรือไม่ก็อยู่ที่สถานะตัวคุณเองความสบายใจของคุณเองคุณคนโสดเต็มที่กับชีวิตเปิดรับใครก็ได้นะพิจารณาใครก็ได้ในฐานะเพื่อนดูๆกันไปก่อนแต่ถ้าคุณที่มีคู่แล้วระวังนิดนึงแม้คุณจะมีคู่แล้วคุณยังคงมีเสน่ห์สูงมากดึงดูดผู้คนให้เข้ามาได้เรื่อยๆคนมีคู่แล้วขอให้ใจแข็งนะครับอย่าหวั่นไหวกับใครที่เข้ามานะส่วนคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลยประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็ ความโชคดีสุดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเออความโชคดีสุดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้โหเด็กถือถ้วย วันนี้เด็กเยอะอัศวินเยอะเป็นพิเศษอะไรกันนี่วันนี้ความเจริญก้าวหน้าของคุณจะมาจากตัวคุณเองและคนแวดล้อมจากกัลยาณมิตรรวมไปถึงผู้ที่อ่อนเยาว์กว่าอ่อนวัยกว่าเด็กให้โชคนะครับเด็กให้โชคจริงๆวันนี้มีทั้งเด็กไม้เท้าเด็กเหรียญและเด็กถ้วย บุตรหลานบริวารให้โชคถ้ามีถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเด็กแปลว่าตัวคุณเองที่จะเติบโตโดยลำดับดังกล่าวจากเล็กไปใหญ่จากน้อยไปมาก เราจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากขึ้นด้วยสังคมคุณจะกว้างออกไปนะมีโอกาสคบหาสมาคมกับคนทุกเพศทุกวัยมากขึ้นเรียกว่าอย่างนี้เลยก็ได้นะ จากเดิมอาจจะคบคนรุ่นเดียวกันอยู่เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้จักผู้ใหญ่มากขึ้นรู้จักเด็กๆมากขึ้นแบบนี้ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตนะครับความโชคดีมหาศาลกำลังจะเกิดแล้วหรือเกิดแล้วในบางท่านอัศวินเหรียญเฮ้ยวันนี้อัศวินออกครบสี่ใบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนะ น่าทึ่งมากใช่อัศวินออกครบสี่ใบ อัศวินเหรียญอัศวินถ้วยอัศวินไม้เท้าและอัศวินดาบไพ่ไนท์อัศวินวันนี้ออกครบทั้งสี่ใบไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆสังคมคุณจะกว้างออกไปคุณมีโอกาสเจอกัลยาณมิตรที่ดีมีโอกาสได้สังคมใหม่ในบางท่านมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ในบางท่านมีโอกาสสมหวังในเรื่องความสัมพันธ์ในบางท่านดูรวมๆในพลังงานรวมความสี่อัศวินนี้คือคุณจะสมหวังในทุกๆมิติรับไว้เลยนะครับผมรับด้วยคนโอ้โหไม่ธรรมดา วันนี้ขออีกสักใบแหม ชื่นใจจริงๆ ไม่ธรรมดาวันนี้ ขออีกสักหนึ่งใบส่งท้ายนะครับว่าวันนี้ความโชคดีของคุณไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือมีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มสักหนึ่งใบ โอ้โหหกดาบ ส่งท้ายได้สวยงามทุกอย่างกำลังก้าวหน้าแล้วนะอยู่ในความก้าวหน้าอยู่ในความคืบหน้าหกดาบการลงเรือลำเดียวกันกับใครสักคนหรือกับกลุ่มคนใดๆก็แล้วแต่เรียกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่จะมีความก้าวหน้าการเดินทางไกลมีโอกาสให้โชคท่านที่คิดไปต่างประเทศไปเรียนต่อศึกษาต่อทำงานต่างประเทศลงมือทำได้เลยมีโอกาสนะครับและมีโอกาสได้รับข่าวดีจากทางไกลเช่นเดียวกันเอ๊ะเพิ่มอีกสักใบดีไหมนะ ขออีกสักใบ ขยายหกดาบหน่อยสิ จะมีโชคจากทางไกลหรือไม่อย่างไรเออ โอ้โหไม่ต้องขยายละเก้าเหรียญ Nine of Pentacles ไม่ต้องขยายละ อุดมสมบูรณ์แน่นอนวันนี้ไพ่ดีเป็นส่วนใหญ่มีเตือนเล็กน้อยแต่ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตระหนกตกใจอะไร สรุปด้วยเก้าเหรียญแปลว่าโชคดีโชคใหญ่กำลังมาดวงคุณดีแล้วฟ้าเปิดแล้วที่เหลือจะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับวาสนาเดิมบุญเก่าบุญปัจจุบันและความขยันนะครับย้ำเสมอว่าดวงดีแล้วอย่าอยู่เฉยๆรีบไปขยันขันแข็งทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องเลยนะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ